เมื่อไหร่จะพอ เตือนก็แล้วทำอะไรก็แล้วเหนื่อยแล้วนะหัดสงสารหนูบ้าง ครับสวัสดีครับพี่น้องสู่ผู้สุขคนครับโดยเฉพาะ เอฟ ซี น้องอ๊ะอายสกุณาพร เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคนกพงศกร สุขุสุขคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเอ๋คนเมืองศรีครับพี่น้องเนาะ ลบมาพบมาพอเหมือนเดิมเช่นเคยครับพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้บ่าวเอ๋ก็จะได้นำสาระบันเทิงเกี่ยวกับแวดวงหมอลำมาเว้า ฝากพี่ต่อน้องสู่ผู้สุขคนครับพี่น้องเนาะเกิดอิหยังขึ้นสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรครับถึงได้เข้ามา คุยเรื่องประเด็นเรื่องเฟซครับพี่น้องเนาะ ซึ่งล่าสุดครับพี่น้องน้องอ๊ะอาย โดนปลอม เฟซครับพี่น้อง ล่าสุดน้องอายก็ได้ออกมานะครับโพสต์นี่แหละบอกว่า เมื่อไรจะพอเตือนก็แล้วทำอะไรก็แล้วเหนื่อยแล้วนะหัดสงสารหมู่หนูบ้างนะครับนี่ครับ อ่าเป็น เพจ Facebook ปลอมนะครับอ่าต้องบอกจังสี่ก่อนนะครับว่า เพจนะครับของน้องอ๊ะอายเนาะครับพี่น้องเนาะอ๊ะอายสกุณาพรเนี่ยต้องเบิ่งผู้ติดตามครับผู้ติดตามของน้องอายอยู่ที่ สามจุดเก้า หมื่นคนนะครับพี่น้องเนาะนี่นี่นี่คือของของจริงนะครับอ่านี่ของจริงนะครับอ่า แต่ตัวนี้นะครับซึ่ง ถือว่า เป็นการก๊อปปี้นะครับรูปภาพมาใส่เฮ็ดเป็นเพจหรือเฟซปลอมนะครับพี่น้องเนาะไปเฮ็ดให้หลายคน อ่า กดเข้าไปเป็นเพื่อนกับหลายคนอยู่นะครับพี่น้องเนาะอ่าล่าสุดน้องอ๊ะอายนะครับ เพิ่นได้ เปลี่ยนนะครับเปลี่ยนโปรไฟล์นะครับได้โพสต์ออกว่าเปลี่ยนอีกแล้วกันคนนั้นเขาเปลี่ยนตามหนูอีกแล้ว นี่ครับพี่น้องเนาะเกิดมีการปลอม นะครับโปรไฟล์ปลอมเฟซซึ่งหน้าตาคือกันนะครับพี่น้องเนาะค่ะพี่น้องก็เบิ่งดีๆนะครับถ้าเป็นเพจจริงของน้องอ๊ะอายนะครับเพจจริงก็คือผู้ติดตาม สามจุดเก้า หมื่นคนนะครับ สามหมื่นเก้าพัน คนนะครับพี่น้องเด้อนะครับนี่ครับเพิ่นก็ได้ออกมา แจ้ง แฟนคลับแฟนเพลงนะครับ นี่แหละพ่อน้องมีชื่อเสียงนะครับมีกระแสแน่ มีมีคนหูจัก ก็มีพวกลักษณะมิจฉาชีพ นะครับพี่น้องเนาะมาปลอมเป็น อ่าเป็นเฟซบ่ฮู้ว่าเขาต้องการอีหยังนะครับพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวไปเบิ่งคลิปนำกันครับ
ตอนนี้นะคะ รายงานด่วนล่าสุดเลยนะคะ พี่น้องอย่าหลงเชื่อเด้อค่ะว่า โอ้ยเป็นการเป็นงาน คือเขาอันปลอมเฟซจะมาเป็นบ้านแล้วลูกหลานก็ได้ เด้อพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อคนเพื่อนนะคะ ดูที่ยอดเพื่อนผู้ติดตามนะคะเฟซจริงของอายสามหมื่นเก้านะคะเฟซจริงของอีลา เพื่อนสามหมื่นเก้านะคะพี่น้อง ถ้าไม่ใช่สามหมื่นเก้าอย่าไปรับเพื่อนเป็นเด็ดขาดนั่นคือเฟซอวตารเฟซปลอมนะคะพี่น้องคะนะคะมาฟังอีหลาบอกค่ะ
อันนี้จะเป็นเฟซปลอมนะคะ เฟซปลอมที่มีผู้ติดตามสองคน มีผู้ติดตามสองคน เนี่ยเปลี่ยนโปรไฟล์เป็นของอีหลาเป๊ะเลย แล้วอีหลาจะให้ดูโปรไฟล์อีหลานะคะ โปรไฟล์อีหลามันจะไม่เป็นแบบ อันนี้โปรไฟล์อีหลาค่ะ จะมีผู้ติดตาม สามหมื่นเก้าพัน คนนะคะ ของอีหลา ขอให้แม่แม่สังเกตให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวอีหลาขออนุญาตเปลี่ยนโปรไฟล์นะคะ จะเปลี่ยนให้แม่แม่ดูเลย
ให้สังเกตดูที่
ให้สังเกตดูที่รูปโปรไฟล์และผู้ติดตามนะคะ
ผู้ติดตาม
เขาเนี่ยจะเอาจะเอารูปภาพจากอีหลาไปแคป แล้วเขาก็จะเอาไปใส่ของเขา ซึ่งคนเดียวกันที่พ่อโทรไปหาเมื่อวานนะ หนูเดา
แอบอ้างชื่อย่าแตงชื่อหมามีแล้วก็ชื่อแม่ไม้อาไม้
ใช่กำลัง อันนี้เป็นโปรไฟล์อีหลาแล้วนะคะอีหลาเปลี่ยน โปรไฟล์แล้วนะคะ เปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์แล้ว ถ้าแม่แม่เห็นเป็นชุดสีม่วงก็คือไม่ใช่อีหลานะคะ ก็คือเป็นเฟซปลอมค่ะ เมื่อไหร่เขาจะเลิกทำแบบนี้ ปลอมเป็นทุกคน ปลอมเป็นหมามีปลอมเป็นอาไมปลอมเป็นย่าแตง ปลอมเป็นย่าหอย ปลอมเป็นทุกคนเลยค่ะ
นะคะแม่แม่นะคะว่าแม่แม่รบกวนก่อนที่จะรับนะคะเช็คผู้ติดตาม
นี่นะคะ อันนี้ อันนี้ช่องปลอมนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยน ยังไม่ได้เปลี่ยนโปรไฟล์เนี่ย ช่องปลอม คือปลอมมาก ปลอมมาก ผู้ติดตามมีสองคน ก็คือ คนในวงของอีหลาไปหลงเชื่อกันหมดเลยว่าเป็นอีหลานะคะ อะไรล่ะ ทุกคนหลงหมดเลยหลงไปรับ
เออ มีแต่คนในวงทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่ มีแต่คนในวง แล้วก็มีพี่มานะ มีอู้หลายคน
นะคะ ถ้าเฟซสีม่วงลบออกเลยนะคะเฟซสีม่วงลบออกเลยนะคะ
ห้าม ห้ามไปรับเด็ดขาดนะคะแม่แม่เผื่อมันทักไปด่าแล้วแม่แม่จะเข้าใจผิดแล้วก็จะมาว่าอีก
ค่ะ
เอาละครับนี่คือคลิป นะครับจากมามี่ตู่ประกายดาวนะครับพี่น้องเนาะก็ขอขอบคุณคลิป จากมามี่ตู่ประกายดาวนำนะครับพี่น้องเนาะน้องอายออกมาเตือนนะครับมาแจ้งเตือนพ่อพ่อแม่ว่า Facebook อันใดจริงอันใดปลอมนะครับ น้องอายนั้นมี Facebook มีผู้ติดตาม สามจุดเก้า หมื่นคนนะครับพี่น้องเด้อคนในวงไปกดติดตามกันหลายเลยทีเดียวครับไปหลงเรียกว่าแต่เป็นน้องอ๊ะอาย นะพี่น้องเนาะอ่ากระเบื้องนี่ดีนะครับ อ่าน้องอายว่า อาจจะเป็นคนเดียวกันที่ พ่อจ๋าโทรไป นะครับในเฟซอวตารนะอันนี้คือเพิ่นคาดการณ์ว่าจังซั่น พอเปลี่ยน โปรไฟล์เปลี่ยนภาพเปลี่ยนหยังก็เปลี่ยนไปตามอีหล่าอ๊ะอาย ก็มาฝากมาแจ้งเตือนกันนะครับสำหรับ เฟซนะครับอวตาร กับบ่ฮู้ว่าเพิ่นปลอมไปเพื่ออีหยังนะครับพี่น้องเนาะเอาแล้วเป็นจังไดแหน่บาดนี้ พ่อพ่อแม่แม่แฟนคลับแฟนเพลงนะครับเป็นเห็นน้องอ๊ะอายเนาะเพิ่นได้ โพสต์ ข้อความนะครับได้มาเคลื่อนไหวเกี่ยวกับเรื่องของ เฟซปลอมนะครับอ่า หลายๆคนก็บอกว่าสู้ๆนะลูกกว่าจะสำเร็จต้องผ่านอะไรมากมายแม่อยากให้หนูสู้และอดทนถ้าหนูเป็นผู้ใหญ่แล้วตอนนั้นหนูจะมีภูมิคุ้มกันที่ดีและเข้มแข็งค่ะรักนะคะ ผู้นี้ว่าอย่าสนใจค่ะลูกเดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการเขาก็ทำได้แค่สร้าง เฟซใหม่แค่นั้นแหละ ผู้นี้ก็ว่าสู้ๆนะคะคนเก่งเดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการให้ลูก สู้ๆนะคะคนเก่งหนูเก่งอยู่แล้วกำลังใจนะคะ ผู้นี้ก็ว่า โอ้ยสงสารหลานเด้คือบ่คิดจะทำเป็นของตัวเองไปเลยจะเอารูปคนอื่นไปลงแล้วมีความสุขหรอคะ ผู้นี้ก็ว่าเราอยู่ที่จุดที่สูงต้องแข็งแกร่งให้พอต้องนิ่งให้เป็นเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปเองเพราะเรามีคนที่อยู่ข้างหลังเราสู้ๆนะคะเป็นกำลังใจให้ ผู้นี้ก็ว่าสู้ๆนะคะคนเก่งเข้มแข็งนะคะเดี๋ยวเขาก็แพ้ภัยตัวเองจ้า ผู้นี้ก็ว่ากำลังใจนะลูกคนเก่งเดี๋ยวพ่อจ๋าจัดการเองอย่าเอาเรื่องพวกนี้มาบั่นทอนจิตใจหนูนะลูกสู้ๆนะคะ ครับนี่ครับเป็นแฟนคลับแฟนเพลงเนาะเห็นน้องไอได้โพสต์ลงหลังจากที่ น้องไอเห็นว่า เป็นเฟซปลอมนะครับก็มาให้กำลังใจเฮาเป็นแฟนคลับ เอฟ ซี ก็ให้กำลังใจน้องไอก็แล้วกันนะครับพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อจะได้ชมคลิปใหม่ๆอย่างต่อเนื่องเนาะครับพี่น้องเนาะพบกันกับบ่าวเอในคลิปต่อไปก็แล้วกันครับสวัสดีครับ